สวัสดีค่ะ ผมมาพบกับเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าจ้ะตอนเย็นนะคะเพิ่งกลับมาจากสระว่ายน้ำแล้วก็หิวข้าวนะคะ กินก่อนก่อนจะทำกับข้าว ซื้อขนมจีนมา
ทำไมเจี๊ยบตั้งกล้องแบบนั้นนะ
วันนี้มันเมนู
ทำไมเจี๊ยบเอาไม่เฟซแบบนั้นเหรอ
แกงหน่อไม้นะคะวันนี้ จะทำเมนูแกงหน่อไม้อะไรนะ
แล้วมามีอ่ะ
มันมีมันมียังไม่เลิกงาน มันมียังไม่เลิกงานเลย ทำไมเลย ให้เลิกมาถึงจะด้วย เอาไหม ไม่จะกินผัก กินปะ
ไม่เอา
ขนมจีน
ขนมจีน
ไอ้นั่นอยู่ไหนกระดาษทิชชู่อยู่ไหนไปเช็ดไปเช็ด เช็ดก่อน
ล้างมือก่อนกินเราล้างแล้ว
การกินไม่เป็นอ่ะ
กินได้อยู่แหละแต่ว่าคำ คือมันเผ็ด อย่างเดียวกินไม่เป็น
อืม อย่าไปโดนนะมา มานี่มา มาสวัสดีครับก่อนเลย อันนี้ยังไม่สวัสดีครับเลยมานี่มาใกล้ๆ
อ่ะ
อันนี้ให้น้อง สวัสดีครับ
โอ้ยเมื่อกี้ผักหนูด้วยอ่ะ
พูดดิ สวัสดีครับ พูดแรงๆ พูดให้ได้ยินด้วย เร็วๆ เร็วๆอย่าไปทำเออเอออีกแล้วหน้าเอออีกแล้ว ชอบทำหน้าเอออ่ะ
เป็นคนเออ
อืมกายชอบทำหน้าเออเออ
ว่าถ้าทำหน้าอีกก็คือว่าเออจริงนะ
ใช่ไหม พูดดีๆครับผมดีๆ
อย่า
อยู่ลำโคน
โอ้ยโอ้ยสกาย มันนานอยู่นี่เลย เจ๊เจี๊ยบสกายจะเอาสมุดตีอ่ะปึ้งปึ้งอะ
อันนี้สกายไม่สบายเลยไม่ได้ไปอาบน้ำ
โอ้ยไม่ได้เล่นน้ำ
ไม่ได้ไปเล่นน้ำด้วยเหรอ
พ่อก็พูดเหมือนกันไม่ได้อาบน้ำ อาบน้ำเนี่ย เล่นน้ำ
พ่อก็พูด ก็พูดเออ
มันตีว่ายน้ำเป็นหรอ ยัง
เป็นแล้ว
โอ้ยพี่ดำน้ำเป็นอย่างเดียว
เป็นไม่ตัวเล็ก น้องตัวเล็กๆ เขาว่ายเก่งอะ
ใคร
น้องที่เขาว่ายน้ำ
สกายเหรอ
น้องในสระน้ำอะ
อ๋อ
ตัวเล็กก็ตี้ ว่ายได้เฉยเลย
สกาย
ทำไมมันร้อนจังล่ะ
นี่จะ
ร้อนมาก
ก็ยังมีพัดลมเยอะเดี๋ยวร้อนอ่ะ
อะไรอีกล่ะ อีแก่เนี่ยมันขี้เกียจทำงานเหรอ กล้องอีแก่ ก็อร่อยอยู่ ซื้อมาจากตลาด สองยายหลานไม่ได้กินข้าวเที่ยงค่ะ เขากินข้าวสายแล้ว กินข้าวสิบเอ็ดโมงนะ
แล้ว
เช้าข้าวเช้าสิบเอ็ดโมง ข้าวเที่ยงก็เลยไม่ได้กินก็เลยหิว
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมันมันดิ อยากจะไปตัดผมวันไหนมันไม่ไม่พาไป
อืม
ข้างหลังมันยาว เอาข้างหลังขึ้น
อันนี้คืออะไรเนี่ย
ผักดองทิ้งไป
หนูไม่กิน
ฮะ
หนูไม่กิน
ไม่กินก็ทิ้งไป ผักดอง อ่าอร่อย รสสด อยากกินผัก ไม่กินหรือผัก ก็แต่เต้ชอบกินผักจะตาย เต้ชอบกินผักไม่ใช่เหรอ อืม อร่อยแท้อร่อยว่า แซ่บปลาล่ำปลาเหลือ ยำวุ้นเส้นแต่เมื่อคืนมันอืดแล้ว เอาเข้าตู้เย็นไว้
อิ่มแล้ว
เอาไปล้าง
เททิ้งก่อนไหม
ขยะขยะ ล้างความไว้
ฮะ
ล้างในความไว้ตรงนั้นแหละ
เอาแล้วไม่มีเก้าอี้อ่ะ
ฮะ
เก้าอี้อยู่ไหน
ล้างไง ไปไหนน่ะ
โอ้กัดจะคันตายแล้วเนี่ย
อืม
โอ้ย
มามา
สกายไปเรียกแม่หน่อย
ทำต่อ แม่ยังขึ้นไปไหว้พระ
เรียกอะไร
แม่เนี่ย กาย แล้วเจ็บลืมนั่นแหละแก้วน้ำเห็นไหมแก้วสีแดงน่ะ
จะสีแดงอยู่
วางไว้ตรงนั้น
โอ้ย
จะเอาน้ำมากินเราวางไว้ตรงนั้นแล้วก็ลืมแหละ
โอ้ยโอ้ย
เอามาให้หน่อยสิ
สกายเปิดตู้เสื้อผ้าพี่หน่อย
แก้วน้ำ
เร็วเฮ้ย เร็วพี่พี่มา
เฮ้ย
เปิดสองอันเลย
วันนี้จะแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ อยากกินแกงหน่อไม้นะจ๊ะ
เกม
วันนี้เอาอีเถาด้วยค่ะถ่ายคลิปค่ะ ล้างก่อน เก็บเงินอย่างเดียวใจตัง ซุ่มฝรั่งบ่สนใจดอกเด้อ ไม่เปลือไม่เปลือกินเที่ยว
นี่เหรอ แก้มสีแดง
ไม่ไปเที่ยวลายใจดอกเด้อ เออ
โอ้ย
เอออาจจะได้ ต่ำจังจังเลยค่ะ อยู่ไกลหัวใจยังละเมอ ตกเย็นล้มนอนยังละเมอฝันเจอคนหักอยู่ไทย เตือนภาวะสาวนาอยู่ต่างแดน มันบ่ขึ้นไม้ทงบ้านเฮานะ แกงหมดนี่แหละจ้ะ จะสดกินแซ่บๆ ยำมือก่อนแก่ปะ ก็ไม่แก่เท่าไหร่ บ่ยาวปวดบ่วะใครเอ่ย ติ๊งติ๊งมา สักครึ่งดีกว่า เหมือนมันจะแก่ว่ะ ไม่เอาละแก่สอดน้ำไม้กันเด้อค่ะพี่น้องโอ้ยเรียนน้ำลายก็สิเป็นวัดแล้วบัดนี้ผู้ใดไปนะก็จะไปคู่มือเว้ยพอได้ไปแล้วก็อยากไปทุกวันจันตีน่ะแก่ต้มแป๊บเดียวก็จืดแล้วล่ะ มันก็ยังไม่ขมมากเท่าไหร่ ให้กูจักต่อคนนี้ล้างน้ำอีกจะสองน้ำ ซอยก่อนแล้วค่อยไปล้าง ว่าเสียงห้องท้องโกโก้เสียงท้องห้องโกโก้กว่า ยังบ่อิ่มบ่คะ ถึงอยู่ไกลใจนางยังมัน
อ๋อ
เก็บเงินอย่างเดียวใจตั้ง
ถ้ามันเต็มมัน มา ทับไว้
ซุ้มฝรั่งบ่สนใจดอกเด้อ
ตรงนี้ใช่ไหม ทำไมไม่เอาตะกร้าใส่ชุดมาทับตรงนี้
ไม่เผลอไม่เผลอกินเที่ยว ไม่ลดเลี้ยวลายใจดอกเด้อ อยู่ไกลหัวใจยังห่วงเธอ ตกเย็นลมนอนยังละเมอ
เอ้ยเปิด เปิดตัวนี้
ฝัน เจอคนหักอยู่ไทย
มันพี่เข้าไปทางนู้นนะ
นอนฝันยังเจอคนหักอยู่ไทย
ดีที่ใช้ข้อนี้
แก่แล้ว
โอ้
เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าเดี๋ยวเราจะมาต้มก่อน
เอาไว้หินเนี่ยหินที่ใหญ่สุดในโลกคนเคยเห็นเลยอ่ะขนาดมันก็ยังเป็น ทุกคนดูก้อนหินนี่สิโคตรเจ๋งเลย
ว่าอย่างบักเทย โอเคนะครับพี่น้องครับ ลายเติบยุบล่างไป
อุ้ยเมื่อกี้เกือบ ลงลงมาแล้วนะ อุ้ยดีไหม
ไปต้มก่อนนะคะพี่น้องค่ะ
เหมือนพี่สกายดูหนังสือด้วยอ่ะ
ตกใจ
เหมือนอ่ะหยิบให้หน่อยสกายช่วยกันหยิบหน่อยไง
เหมือนพี่เขา เออหยิบสด
ใครกระเทยสกายน่ะเหรอ
ไม่ใช่
ใช่เลย
เออพูดมากเซนตี้นะเนาะ พี่น้องคะมาห้องนี้จะเก็บภาพบรรยากาศไว้สักนิดก่อนนะจ้า
ทำไมชอบพูดเก็บเป็นรายการ
ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเบิ่งมาชม
ในน้ำใครอ่ะ
น้ำเซนตี้
กินได้ไหม
กินได้ ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะไปแล้วค่ะสวัสดีจ้า
แม่ดูดิหนูยกสองอันเลย
สวัสดีจ้า สวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ
ดูดิไม่มีใครช่วยแต่หนูก็ยกเอง
อืม โอ้เก่งเก่งเก่งแคนตี้นะเก่งจังเลยดูดูดูเขาช่วยแม่เขา นั่นอุ้ย ช่วยแม่เก็บบ้านนะเซนตี้นะดูดูดูขยันจะตาย ขยันพูดขยันโพ หมากโม่หมากแตง
หมาโม่หมาไปแห่
<laughs>
หมาโม่หมาไปแห่
ขยันพูดขยันโพหมากโม่หมากแตง
อ้าวก็ไม่มีใครช่วยยกก็เลยยกเอง
เออก็นั่นแหละ
หมาโม่หมาแตก
เอาดูหาหมากโม่หมากแตง
หมาโม่หมาแตก
หันหน้ามันนี่สิละเบ้ากะ หาเบ้าหมากโม่หมากแตง
แม่มัน
ผม